จะสูงจะต่ำอยู่ที่ธรรมโตจะดีจะสวอยู่ที่ตัวธรรมพอทุกจนก็ยำยีพอมีก็อิจฉาบ่เบิ่งตอนที่เขาหาบ่เบิ่งตอนที่เขาเห็ดถา้าโตเองยังมีความอิจฉาอยู่สุดท้ายชีวิตเจ้าบ่ได้มีความสุขเลยเจ้าก็เป็นเพียงมนุษย์ที่อิจฉาคนหนึ่งที่ใส่ชีวิตไปวันวัน ถาเพียงวันมุดลมหายใจก็เท่านั้นพอมีก็อิิสาว่าเขาไปหาขายยาเห็ดสิ่งผิกดกฎหมายอิส,สาสารพัดท,ที่จะอิส,สาได้ผู้ห้านเพิ่นว่าไววว่าทุกเพิ่นว่าบดรีมีเพิ่นจังว่าพีเนาะลุงป่าจังว่าหลานโมมีเงินมันก็นอยู่ได้โมมีไผอยากอยู่นําเวลาเ้าจนมีแต่คนคอยที่จะดา่า แต่ถาว่าเจ้าลุยดาเขาว่าคว้ยยังมวนหูคนเฮาเกิดมาบนพื้นฐานที่แตกต่างกันบางคนมีตนทึนสับสมบัติที่พ่อแม่ส้างไว้ให้อย่างล้วงหลายแต่บางคนก็มีตนทึนติดตบเกิดมาก็เป็นหนีแล้วก็เลยต้องเฮดเบียกใส่หนีจัดควบมสมรุนของชีวิตให้มีความสุขตามต,ตนทึนที่เฮามี เมื่อนี้เจ้าจนวันหนึ่งเจ้าต้องรวยได้วันหนึ่งคนรวยก็อาจมาถูกจนได้คือกันชีวิตคนเฮาหมดต่างกันอย่าดูถูกตัวเองจงงจือไว้ว่าความแน่นอนคือความบ่แน่นอน